สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งครับผม แครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับผม Isuzu ออนิวแคป ครับ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นตัด two-tone ครับผม สั่งทำหลังคาเป็นสีดำด้าน ลูกค้าจะแต่งสไตล์ออฟโรดครับคันนี้ ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม รุ่นยอดนิยมครับผม ทรงเสมอตัวรถ ด้านใน จัดให้เป็นชุดแคมป์หนีบกระบะครับผม ไม่เจาะตัวถังรถ ให้สวยๆแบบนี้เลย ส่งงานสวยๆอีกหนึ่งคันครับผมแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับ Isuzu ออนิวแคป ครับผม ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผมแต่งสไตล์ดำด้าน